เฮ้ยอร่อยเกม
เอาผิดด้านผิดด้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นมุกว่ะเอา
โอ้โหทำเป็นหลอนใจ
เอา
ไปค้างไว้ก่อน เออ ค้างไว้ก่อน อ่า ค้าง
กินเถอะไอ้เหี้ยกินเถอะ
มาเพิ่งเล่นเกมเสร็จ แล้วก็มาเก็บกวาดจาน
เฮ้ย
ดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ไปไปสันขวานยักษ์นะครับผมก็แบบว่าเป็นคนที่สุดหล่อที่สุดนะครับผมหน้าบานเหมือนกระทะนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาเข้าครัวกันอีกแล้วนะครับทุกคนคือวันนี้พี่ยักษ์จะทำเมนูผัดขี้เมาทะเลนะครับโดยที่เราใส่แบบขี้เมาของจริงอะครับผมคือวันนี้เรามีวิสกี้ดองเข้ามาเพิ่มนะครับผมก็ มาดูวิธีการผัดกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะที่เราต้องเตรียมนะครับคือกระทะกับเตาหลิวนะครับผมแล้วก็ไปตั้งกระทะนะครับผมมามามาตั้งกระทะกันเลยนี่ครับนี่ครับตั้งตั้งตั้งนะครับ อ่าตั้งกระทะเสร็จปุ๊บนะครับใส่น้ำมันนะครับผมน้ำมันพืชครับอันนี้เป็นน้ำมันหมูที่ผมเจียวเองนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่กินน้ำมันพืชนะครับผมจะกินน้ำมันหมูนะครับ อ่าครับผมประมาณนี้นะฮะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมวัตถุดิบของเราเลยพี่เต๋าเดินตามมา <coughs> มีอะไรบ้าง อ่า นะครับวัตถุดิบ ก็จะมี จุ้งปลาหมึกพริกกระเทียมเส้นมาม่าลวกนะครับผมแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับพริกแล้วก็ใบโหระพานะครับผมนี่คือทีเด็ด
ไหนลองยกชิมดูดิ
กลิ่นที่คุ้นเคยอะครับน้องๆ
จริงเหรอ อืม
ว้าว
<laughs> โอ้ยยังเหม็นนะ
สมเขียวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จิบกันนะครับแต่ว่าเราจะผสมถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวมันจะออกกลิ่นแรงพวกยักษ์ก็จัดการมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับมาทุกคนเดี๋ยวเราไปผัดพริกกันก่อนเลยนะฮะ นี่ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับ
ได้แล้ว
อ่าน้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับใส่พริกลงไปนะครับ อ่าพริกกระเทียมอันนี้คือแบบเมนูทำง่ายๆนะครับผม ใครก็ทำได้ครับทุกคน ผัดมาม่านะครับผัดมาม่า ผัดขี้เมานะครับมาม่าผัดขี้เมานะครับเมาจริงๆนะครับ
ผัดให้หอมนะ
ผัดให้หอมเลยให้มันออกรสชาติแบบแห้งๆนิดนึงครับ อ่ะนี่ทุกคน ได้ที่แล้ว พริกกระเทียมได้ที่แล้วนะครับผมก็แค่ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปเห็นไหมกุ้งกับปลาหมึกเราเตรียมเรียบร้อยแล้วรินน้ำออกก่อนครับ อ่า เป็นไง ผัดเข้าไปทุกคน ทำง่ายๆใครอยากทำกันก็ไปทำกันเลยนะฮะที่บ้านนะ นี่ <coughs> เราก็เช็คจมูกนะครับผมถ้าแบบว่าเราจามนะครับแสดงว่าเราไม่เป็นโควิดนะครับผมเพราะเรารับรับกลิ่นได้นะ ถ้าผัดไปแล้วเองไม่ได้กลิ่นเองต้องรีบไปหาหมอเลยนะครับเพราะว่าเองอาจจะเป็นโควิดได้
พอแล้วเอาเส้นลงค่ะ
อ่ะ เอาเส้นมาลงนะครับน้องๆ เราเอาเส้นมาลงแล้วเราก็จะปรุงรสกันนะเอาเส้นลงไปเลย นี่ครับ เส้นฉันทำไมติดจังเลย เดี๋ยวเราขี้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 ออกกันนะ เออ ต้องขี้ขี้ขี้เส้นนะเพราะว่าเราลวกไว้แล้วมันก็ไม่ได้ใส่น้ำมันพืชมันก็จะติดกันนิดหน่อย
ปรุงเลยไหมเธอโอ้ยเล็ดเล็ดหมดเลย
อ่ะ อ่ะลดไฟนะครับผมปรุงครับผมน้ำมันหอยนะครับ เครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอยใส่ลายแทบลายครับ น้ำมันหอยครับนิดนึงครับผม ซีอิ๊วดำนะฮะ นิดเดียวพอ นี่
เกินไป
ก็นิดเดียวพอมันจะดำไง อ่าเสร็จปุ๊บนะครับน้ำปลา น้ำปลาปรุงรสเข้าไปนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับผม อ่ะ อ่ะผัดให้มันเข้ากันก่อนนะครับแล้วเราจะมาใส่น้ำตาล น้ำตาลนะฮะ เร่งไฟนะครับ น้ำตาลพอนะครับผม
ซีอิ๊วหวานอีกไหมสักหน่อยสีไม่มา
พี่วางอีกกันเองก็ได้อ่ะเหลือไม่พอโอเค ก็ยังไม่อยากใส่เยอะมันดำไง ถ้าใครชอบดำๆก็ใส่เข้าไปนะ
งั้นพี่ยักษ์อะชอบดำๆ
เออชอบของดำครับผม
นี่ไงน้ำพริกเผาของมาม่าด้วยสีสีกำลัง
นี่ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้องผัดอันนี้โอ้ยกุ้ง
โอ้ยเจ้าของเจ้าของ ไปแล้วกุ้งเธอโอ้ย
ไม่เป็นไรเจ้าที่อยากกินครับอ่ะ คือมันร้อนอ่ะครับน้องๆคือเข้าใจไหมครับว่ามันร้อนแล้วก็เราอยากทำอะไรให้มันรวดเร็วไงอันนี้เป็น พริกเผามาม่านะครับผมใส่เข้าไปเลย นี่ เป็นไง เสร็จแล้วทุกคน นี่คือเสร็จแล้ว
ชิมก่อนไหมมันขาดรสอะไร เอาไฟลง แซ่บไหม เค็มไหม น้ำตาลปะ
แซ่บ น้ำน้ำมันหน่อยนิดนึงก็ได้ น้ำมันหอยนิดนึงน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง พอ เสร็จแล้วทุกคน เสร็จปุ๊บใส่ผักไป พริกไทย โหระพาพริก ประดับหน้า มาผัดให้หน่อยกัน
โอ้โหเย็ด โอ้โหสีสันมาเลย
เป็นไง เป็นไง ไม่ต้องอะไรมากมายแค่คนๆ หอมครับผมเป็นเมนูสมุนไพรนะครับต้านโควิดนะครับเมนูนี้ ที่เด็ดครับผม
ของแท้ บื้อ
กินนะคนนะเดือดฟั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 ด คนหอมกันแล้ววิธีดอง ไป นี่ครับทุกคน เมนู ผัด ขี้เมาบายสันขวานยักษ์นรกสัตว์มาคนที่หล่อที่สุดในโลกนะครับผม
ปิดไฟ
เสร็จแล้วไป กินกันเลยมาเป็นมาม่าผัดขี้เมาของจริง
เดี๋ยว
ขี้เมาเลย
คือคืออันเนี้ยอะไรเนี่ยอะไรอีกครับเนี่ยพี่
คือแบบเองก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าพี่นะมันสายเขียวเว้ย
แดกทีไรแม่งก็แสบคอตลอดเลยวันนี้ผมไม่กินแล้วนะผมบอกเลยวันเนี้ย
คือแบบวันนี้พี่เอามาประดับหน้าน้องเกดสจสจเล่นเกมอยู่นะครับผม
เออ
เล่นเกมเด็กติดเกม
ก็
ไอเกด
วันเอาสิ
สจเด็กติดเกมอ่ะอ่ะกินดิ
เกด
จัด
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ให้ประดับถ้วยก็ได้เองไม่ต้องกินก็ได้เองกินอันอื่น
มึงไม่ต้องกินทุกรอบ
อ๋อ
เออมึงไม่ต้องกินทุกอ้
ก็ได
ย่างก็ได้
ใจมันรักไง เนี่ย
ใช่มันรัก
บอกเลยว่าเส้นแรกอืม
อันนี้มาม่าผัดขี้เมาเมาของจริง
พุ่งหล่น
น้องเกรมมาเร็วๆมานั่งข้างปลาเฟรมเลย
ฮะพี่ยักษ์ถามหน่อย
ไอ้น้องเกดอันนี้มันกินไม่ได้นี่คือมันพริกไทยอ่อน
กินได้
ไม่ได้เองกินให้ดูก่อนพี่ไม่ชอบ
เอ้ยอย่าพี่เป็นคนทำอ่ะ
ก็แค่พี่ทำมาให้กินเส้นกับกินกุ้งกันไม่ต้องมาอีนี่ก็ได้
โอ้โห
กินได
อืม้ อืมเฮ้ยอร่อยเกม
เอาผิดด้านผิดด้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นมุกว่ะมาถึงเล่นมุกเลยเหี้ย
ดีนะเมื่อกี้ไป
เฮ้ยก็อยากกินใบว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปเอาดิ
เออเอาเดี๋ยวกินดิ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 
กินดิกินดิเฮ้ยกินดิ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 เฮ้ย
เขต เพื่อพี่ชายที่แสนรักอ่ะ
เออ
อืมเอาเอาแก้มแก้มแก้มอ้าปากเอางับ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 เข้าไป
เอาแก้มหน่อย
เอ้
มึงกินแค่นี้นะ
ย
มันต้องกินเข้าไปทั้งฝักเลยเอา
เออ โอ้โหทำเป็นหนอนชาเขียวไปได้
เอา เออเย็นเก็บเอ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยมันบาดปากเนี่ย
โอ้บาบาดอก
บ้า ไหนป่ากินโชว์ได้ใบเนี้ย
ไป
ไม่เอาพอแล้วไอ้เหี้ยกินทุกคลิปเลยไอ้เหี้ยกูแสบคอหมดละ
เออ ตายเหรอ
นี่กินทุกคลิปเหมือนกันเนี่ยนะ
เออ
แหม
ทุกคน
เคี้ยวเหมือนหญ้าเลย
มาเออ
อ้าว
มันเหมือนย่างเดียว
แม่งกำลังจะ
ใช่
อืม
กำ
หญ้าที่มันมันแบบเป็นแบบบาดบาดด้วยอ่ะ
มึงบอกว่าเป็นยากปุ๊บไม่อยาก
อืมเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ยากกว่า
เป็นยากปุ๊บไม่อยากกินเลย
เดี๋ยวไอ้เกมจัดให้เอา
อืมเอ้ยยังยังยังรอก่อนรอ
เอ้ยสัตว์เด้ยแม่ อ
อืื
ม
ม
มือมือกูอยากจะลงไปหัวมัน
อร่อย อร่อย
ฮึบ
อืมสืบว่าความใส่ใจ
กินกินแบบเชฟไงเชฟดมกินดมกินก่อน
อ๋อ
อืมเขาต้องดมเขาเลียก่อนปะ
งั้นมึงต้องเอาเข้าไปค้างไว้ในปากลึกๆก่อนค่อยค่อยงับลง
ฮะ
เอาไปค้างไว้ก่อนเออค้างไว้ก่อนอ่าค้าง
กินเถอะไอ้เหี้ยกินเถอะไอ้สัตว์เนี่ยอร่อยดีพี่แต่ผมข้องใจอย่างหนึ่งคือมันเมายังไง
เองไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเหรอ
ใส่ส้นตีนอะไรไปอีกเนี่ย
พี่ใส่วิสกี้ดองลงไป
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เองได้กลิ่นหรือเปล่าได้กลิ่นกันหรือเปล่า
อืม
ฮะ
ว่าคือ
แสดงว่ามันจางไป
อืม
แต่ว่ากลิ่นอยู่ในคอกูเพราะกูยกไปครึ่งขวดเมื่อกี้
เอาแล้วพี่ไม่ใส่ในนี้ล่ะ
ฮะพี่ใส่ไปแล้วพี่ไม่อยากใส่เยอะไงแต่ว่าพี่เติมเข้าไปในตัวพี่เยอะมาก
ไม่ใส่เนี่ย เออ โอ้ยพี่ก็หาสู่ไปนี่เนาะ
ใครตาย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
อืมแซ่บ
อืม กินให้หมด
เฮ้ย
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
เอาจริงนะอันเนี้ยอร่อยแล้วอยาก
อร่อยหรือหิววะ
อร่อยไม่เชื่อผมถามดิวันนั้นที่เรายกซดอะอะไรนะถามอะไรนะ
หอย
หอยที่เอ้ยไม่ใช่ดิที่ยกซดอะ
ไป กุ้งเต้นกุ้งเต้นสลายสลายเออ
เออกุ้งเต้นสาหร่าย อือหือ
อืมอือหืออือหือกินแบบหือ
อือหื อ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม Facebook นะครับวีรศักดิ์ตุ้มพลานะครับแล้วก็ป๋าเฟรมแล้วก็ The Baby Babe พันละแพร Channel กับเกตตี้ เอส อาร์ เมียสจ number one นะฮะ ใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืม add ไปนะครับที่ แอท ยู เอฟ เอ แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผมไปแล้วทุกคนติดตามพี่เต๋าด้วยนะครับผมเป็นตากล้องวันนี้นะครับตากล้องที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกนะฮะไปแล้วครับทุกคน
อืม อ้อนเมียด้วยเฮ้ยเอ้ยแม่
เอ้ยก่อนจบคลิปพระเอกลงมาแล้วมาเพิ่งเล่นเกมเสร็จ <laughs> แล้วก็มาเก็บกวาดจาน
เฮ้ย กูอะ หน่วยเก็บกวาดอยู่แล้ว เฮ้ย อร่อยวะ
อะไรนะผัดอีกปะ
อันนี้
เนี่ยเหลือเม็ดเม็ดให้พี่เยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่ได้เรียกว่าพริกไทยดำ
เขาเรียกว่าอะไร
เห็นพี่ชอบ
พริกไทยดำ ใหญ่ขนาดนี้สัตว์พริกไทยเขียว เฮ้ยใบอะไรวะน่ะ
ใบโหระพาใบใบเขียวเอาหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ อะไรปะ โอเคชอบกินน้อยๆเราเยอะไม่กิน <laughs> ขอโทษ